มาดูที่กาฬสินธุ์ก่อนพายุฤดูร้อนทางภาคอีสานนะครับหลายพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวมีภาพให้ดู ภาพเหตุการณ์วันที่ 6 มีนาคมพายุพัดแรงในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจากภาพจะเห็นว่าลมแรงฝนตกแรงโดยเฉพาะตัวอำเภอเมืองและในพื้นที่หลายตำบลได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ผู้สื่อข่าวสำรวจพบทัศนวิสัยในการขับขี่บนท้องถนนค่อนข้างลำบาก ส่วนไร่นาชาวบ้านยังไม่รับผลกระทบมากนักอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานเรื่องความเสียหายรุนแรง ล่าสุดมีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุ บอกว่าภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนบนให้ระมัดระวังจากพายุฤดูร้อนถล่มนะฮะระหว่าง 6-7 มีนาก็เมื่อวานกับวันนี้นะฮะ ประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นมหาสารคามและจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของต้นไม้เรื่องของสิ่งปลูกสร้างถ้าไม่แข็งแรงนะฮะต้องระมัดระวังให้ดีเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน
ครับเมื่อเช้านี้ก็มีรายงานว่าอุบลราชธานีหนองบัวลำพูและก็หลายจังหวัดริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยฝนกำลังตกอยู่ว่าอย่างนั้น
ครับ
นะครับส่วนที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาบอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้ป่าต้นทูบฤาษี10 ไร่ นะครับใกล้กับหอพักอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย สารคามนะก็สร้างความหวาดกลัวเหมือนกันนะครับดูนะครับภาพนี้ดูนี่นะฮะเมื่อช่วงประมาณสักก่อนค่ำของเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุไฟไหม้ป่าต้นทูบฤาษีอย่างที่บอกว่าอยู่ใกล้กับหอพักใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามอยู่ที่ตำบลท่าขอนยางนี่แหละนะฮะซึ่งก็ภาพมุมสูงก็เห็นเปลวไฟเนี่ยมันไหม้แรงแล้วก็มีกลุ่มควันเนี่ยปกคลุมเป็นบริเวณกว้างหน่วยกู้ภัยและก็รถดับเพลิงเนี่ยก็ต้องไปครับแบบนี้เนี่ยปล่อยไปไม่ไหวก็ช่วยกันเนี่ยฉีดน้ำเข้าไปป้องกันไม่ให้ไฟมันลุกลามไปยังบ้านเรือนและก็หอพักใกล้เคียงก็ใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงนะฮะนี่นะครับจึงควบคุมไฟเอาไว้ได้ หลังไฟสงบพบว่าต้นทูบฤาษีต่อสั่งข้าวต้นไม้ถูกไฟไหม้เสียหายมากกว่า10 ไร่แต่โชคดีที่ไม่มีบ้านเรือนของชาวบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นๆเนี่ยได้รับความเสียหายเหตุการณ์ครั้งนี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและก็นักศึกษาที่พักอยู่หอพักใกล้เคียงเพราะว่ามีกลุ่มควันนะฮะกลิ่นเหม็นนะในปกคลุมเป็นพื้นที่เป็นบริเวณกว้างว่าอย่างนั้นเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุของไฟไหม้ต้นทูบฤาษีครั้งนี้น่าจะมาจากคนที่พักอยู่บริเวณแคมป์คนงานเนี่ยจุดไฟประกอบอาหารนะครับหรืออาจจะเป็น ชาวบ้านในละแวกนั้นลักลอบแอบเข้าไปจุดไฟเผาก็ได้เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ก็มีกระแสลมแรงในหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่เขตวัฒนากรุงเทพมหานครมีไฟไหม้รถมินิคูเปอร์ค่ะ คือพนักงานขับรถคนหนึ่งเนี่ยเขาเอารถคันนี้นะคะ มาจากนายจ้างของเขานะเอามาขับไปตัดผม ทีนี้จังหวะที่เขาลงจากรถไปแล้วเนี่ยมีคนมาบอกว่ารถเขาไฟไหม้หมายถึงว่ารถของเจ้านายเขาที่เขาขับมานะคะมินิคูเปอร์ไฟไหม้ค่ะคุณผู้ชมใช้เวลาดับไฟอยู่ตั้ง
อืม
20 กว่านาที ถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ นี่ตอนประมาณ 10:50 น.เมื่อวานนี้นะคะ จุดนี้คือปากซอยทองหล่อ 20 แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนาที่กรุงเทพค่ะ มินิคูเปอร์คันนี้ทะเบียน 7318 กรุงเทพนะคะ ไฟไหม้แล้วลามอย่างเร็วเลยต้องปิดการจราจรเลยค่ะ ฝั่งนู้นนี่คือไม่ให้รถผ่านเลยนะ เพราะว่ามีคนบอกว่าได้ยินเสียงมันระเบิดด้วย แล้วหลังจากนั้นไฟก็ไหม้หมดไปทั้งคัน 20 นาทีดับไฟได้ ไม่มีคนเจ็บ ไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ คนที่ขับรถคันนี้มาชื่อนายเฉลิมชัยติยะวีอายุ 52 ปี เขาบอกว่าอันนี้เป็นรถของเจ้านายเขาเป็นรถที่เป็นมือสองประมูลมาจากเต็นท์รถ เจ้านายเนี่ยให้เอามาใช้บ้าง เพราะว่าจอดไว้นานแล้วนะคะ ก่อนเกิดเหตุก็คือขับออกมาจากบ้านพักที่ซอยพร้อมศักดิ์สุขุมวิท 39 มาตัดผมที่ปากซอยทองหล่อ 20 ตอนกำลังตัดผมอยู่ก็มีคนมาบอกว่ารถไฟไหม้ แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดจากห้องเครื่องด้วย แล้วก็ไฟลามนะคะ เบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบแล้วนะคะ เพื่อหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ แล้วก็เนี่ยเอามาเตือนค่ะคุณผู้ชม บางทีจอดตากแดดหรือขัดข้องหรือจอดนานแล้วไม่ได้ใช้แล้วสายไฟชำรุดหรือยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้หมั่นตรวจสอบด้วยนะคะเพราะข้อมูลเบื้องต้นก็คือรถคันนี้ประมูลมาแล้วไม่ได้ใช้คือจอดไว้เฉยๆ
ครับ อ่า ครับ
เจ้านายก็เลยบอกให้พนักงานขับรถเอามาใช้บ้าง
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไร
ยังไม่ทราบ
ครับ
ค่ะ
คันหนึ่งเป็นหลายล้านนะถ้ารถใหม่อ่ะนะฮะ ส่วนอีกคันหนึ่งอันนี้ก็เสียหายไม่ใช่ไฟไหม้ฮะตกน้ำนะครับคือลงไปทั้งคันเลยลงไปในแม่น้ำปิงเนี่ยนะเนื่องจากว่านักศึกษา คือเขาจะไปรายงานตัวที่มหาวิทยาลัยเขาก็แวะไปรับใบรับรองแพทย์ที่โรงพยาบาลจอดรถอยู่หลังโรงพยาบาล ปรากฏว่าเข้าเกียร์ N แล้วดึงเบรกมือและปรากฏรถไหลอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์หน่อย
ค่ะ
โอ้ยรถลอยไหลตกน้ำ
แม่ด่าผมตายเลย
เร็ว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 
ไม่เอากระลอนน้ำมาด้วยเอากระลอนลอยลอยเงี้ย
ไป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 รัดประตูไว้ก่อนเนาะ รัดตรงประตูไว้ก่อน ไหวเป็นเปล่า ไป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  โอเค รัดไว้รัดไว้รัดยังมัดดีๆดึงแล้ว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 มาเลย มาหนูมาหนูมาเลยมานี่เลย
แล้วมันทำไงมันลงอ่ะ
มันไหลลงไหมครับ
โอ้
ผมใส่เบรกมือไว้นะ
เหรอ
โอ้ยรถลอยไหลตกน้ำ
นี่นะครับรถ Mitsubishi Xpander สีขาวตกลงไปในแม่น้ำปิงบริเวณหลังโรงพยาบาลกำแพงเพชรพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเจ้าของรถเนี่ยนะครับพยายามจะเอาเชือกเนี่ยไปผูกกับตัวรถ
ไปไปไป รัดประตูไว้ก่อนเนาะ
แล้วก็มัดกับต้นไม้
รัดตรงประตู
ไม่ให้รถเนี่ยมันไหลไปไกลหรือว่าจมลึกไปกว่านี้นะครับ
ไหวเป็นเปล่า
ก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาเชือกให้ หลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยพร้อมชุดประดาน้ำ นำอุปกรณ์เนี่ยลงไปดามตัวรถให้มาอยู่ในจุดที่น้ำตื้นและใช้ถังน้ำขนาดใหญ่ผูกติดกับตัวรถเพื่อพยุงไม่ให้จมลงไปเพื่อเตรียมลากกลับยังตลิ่งนะฮะคือกู้รถขึ้นมา ส่วนคนขับรถชื่อว่านายมาศอายุ 18 ปีนะครับเห็นบอกว่าเนี่ยนะครับหลังเกิดเหตุก็รีบไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็ไป ที่ สถาบันการศึกษาเพื่อที่จะไปแจ้งว่าเนี่ยผมมารายงานตัวไม่ทันนะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเรื่องของรถไหลแล้วก็กลับมาที่รถนะฮะพอเจอแม่กับพี่ชายมาที่
อืม
ผมจอดครับผมเข้าเกียร์ไว้เขาไม่ได้เข้าเกียร์
รถก็ กอดกันร้องไห้เลยนะครับขอโทษที่จอดรถไม่ดี
D นะครับเข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้น
ทำให้รถไหลลงน้ำ
แล้วก็ลงมาดูลาดราวครับจอดตรงนี้ได้ไหม
ทั้ง 3คนแม่แล้วก็ลูกแล้วก็พี่ชายก็กอดกันแล้วก็พี่ก็ปลอบน้องนะฮะ น้องมาศเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเตรียมจะไปรายงานตัวเข้าเป็นนักศึกษาใหม่ของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร นะแต่ว่าก่อนไปรายงานตัวเนี่ยต้องแวะรับผลตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อนำไปประกอบเข้า การศึกษาขณะที่ขับมาจอดอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงหลังโรงพยาบาลได้ใช้ตำแหน่งเกียร์ N ก็คือเกียร์ว่าง แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นสุด ระหว่างที่กำลังดูให้แน่ใจอยู่ว่าจอดนิ่งหรือไม่ปรากฏรถมันไหลครับพยายามจะหยุดรถแต่แรงไม่พอฮะสุดท้ายรถก็ตกลงไปในแม่น้ำนะครับเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ผมจอดครับ ผมเข้าเกียร์ไว้ ผมจอดครับ ผมเข้าเกียร์ไว้ เขาไม่ได้เข้าเกียร์ D นะครับ เข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือสุดขึ้น แล้วก็ลงมาดูลาดราวครับ ว่าจะจอดตรงนี้ได้ไหม จะลงเราว่าไปดูลาดราวเอาหินอะไรรองไว้ครับ แต่รถอยู่ดีรถมันก็ไหลผมพยายามแล้วผมก็รีบวิ่งขึ้นจะไปดึงเบรกมือแต่มันต้องเหยียบเกียร์ก่อนเลยมันดึงเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนเกียร์ให้มันหน่วงขึ้น แต่มันแบบว่ามันต้องเหยียบเกียร์ก่อนมันเหยียบไม่ได้ครับ มันไม่ทันผมจอดครับ ผม
ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรียานุช พรหมภาสิทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรได้ประสานไปยังคณะพยาบาลศาสตร์ให้ทราบเรื่องโดยไม่ให้มีการนะฮะขยายเวลาในการยื่นเอกสารการรายงานตัวของนักศึกษาคนนี้เป็นกรณีพิเศษไปอีก1สัปดาห์ <laughs> นี่อาจารย์ใจดีนะฮะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะฮะขยายให้แล้ว1สัปดาห์เนื่องจากมารายงานตัวไม่ทันเป็นเหตุสุดวิสัย และมีความห่วง ต่อโอกาสทางการศึกษานะฮะคือก็เข้าใจได้ว่าสาเหตุที่ ไปรายงานตัวไม่ทันเพราะว่ารถตกน้ำ
ค่ะ
ก็ขยายให้1สัปดาห์
อืม
ครับ
จะได้เข้าเรียนคณะพยาบาลศาสตร์นะฮะ
ค่ะ